สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC นะครับบ่าวบอยคนใช้ Channel นะครับ เมื่อนี้สิพากันไปพักแรมครับนี่บ่าวบอยครับ
สวัสดีครับ
บ่าวบอยขับรถครับผม
นอนป่าครับนอนป่า
นอนป่าครับ บ่าวโจ้ครับ เพื่อนพี่น้อง เข้าของเตรียมไปนอนพักแรมคืนนี้ครับ
บ่ได้นอนรีสอร์ทคือหมู่ดอกพี่น้อง
หมู่เขาเข้าดาวปีใหม่ครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้เข้าน้ำเขาหรอกครับสิไปนอนซี่ครับ
เข้าดาวในดงครับ
เออ ไปเข้าดาวอยู่กลางป่าธรรมชาติบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย หลังเดินทางครับบ่าวบอยขับรถครับโอ้ยขาดตั้งเสียงข่อย พี่พอแล้วมดตอกไม่ได้นี่ พี่น้องบรรยากาศสองข้างทางครับพี่น้องครับ บรรยากาศ เมื่อนี้วันที่31ธันวานะครับ เอาไปเข้าดาวอยู่ป่าครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องเด้อครับ สวัสดีปีใหม่อีกบอกกี่ชั่วโมงนะครับ สิ่งที่บ่ดีบ่งามกะให้ผ่านพ้นไปในปีเก่าครับ
ผมขอให้เป็นเรื่อง
เป็นหยัง ยังไม่พอกันอยู่หมองสถานที่พักแรมครับพี่น้องครับ บ่าวบอยกำลังขับรถมาครับ ครับ พากันลงก่อนน้ำมันหลายทางกะแคบครับพี่น้อง ทางสูงเติบอยู่ครับพี่น้องครับ น้องเมฆก็ต้องไอ้ บรรยากาศแบบสวยคนครับบ่าวไอ้ครับ บรรยากาศแบบงามเลยครับพี่น้องครับ มองจุดที่เฮาสิมาพักแรมครับแต่ว่ายังบ่ทันเอาฮอดพี่น้องครับ อากาศดี เว้ยเบิ่งพี่น้องน้ำเซาะลงแบบเลือกเลยครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยครับ เบิ่งพี่น้อง บ่าวบอยครับไปแล้วครับน้องเมฆไปแล้วบ่าวโจนำหน้าไปแล้วครับ เดี๋ยวจังสิลงให้พี่น้องเบิ่งตอนฮอดหมองพักครับ บ่าวบอยกำลังถอยรถมาครับฮอดแล้วครับ
หักหน้าที่ล่ะ
ต่อออกบ่ได้
หักหน้าหักคอหักอีกอีก อีก
แล้วครับบ่าวบอยโบกมือใส่พี่น้องเนี่ยนั่น
ฮอดจุดหมาย
ฮอดจุดหมายแล้วครับกว่าสิมาฮอดทุลักทุเล
อย่างทุลักทุเล
เบิ่งพี่น้องมองเนาะอยู่มองเศร้าดีดีพี่น้อง คุณน้องเมฆครับ นะครับมอง สีพักนะครับ
ผู้ใดที่นอนในพงหญ้า
เขาก็นอนอยู่ทั้งหญ้าแล้วบ่ลมมันแห้งได้ยังมันคืน
ที่เป็นหยัง บ่ผู้ใดที่นอนในพงหญ้า
นี่ครับ
ที่เดี๋ยว
ต้นไผ่นะครับพี่น้องเขาสิปูแล้วก็มันจะนิ่มนะครับ นี่ครับ
จากบาทต้องเต็ม
บริเวณนี้สิ
กัน
เฮ็ดหมองกินข้าวครับ
ระว่างงาใหม่ดอกเป็นทั้งหัวจ้ะ
พักดังไฟปะ
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
โอ้ไปไหนหรอบอย
หอดมอง
เดี๋ยวขนของลงก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่ง
แต่ตัวมันขาดว่าผิดเลยเด้บ่ได้
เออหักเอาทบอมันย้อนลงมาคือ
เออบ่เป็นหยังดอก
มันบ่เป็นหยังดอกเพิ่นบ่เฮ็ดอิหยังให้เฮาดอก
หักเอาจานมันย้อนลงมาปิดไปก่อน
ต้นไม้ตาย เพิ่นบ่หลุดลงง่ายๆเด้อนั่น ครับป้าบอยป้าบอย
ปล่อยปล่อย
ได้ไหมดังไฟแล้ว
เอาไปหากลาง
สาดมือใช่สาดมือ
กระมองนอนก่อน ตอนนี้เราก็ห่างหาฟืนกันพี่น้อง
สาดมือที่เขียวๆนี่แหละ
เขาจะยิงข่าวมองว่าจะใช่หรือยับถึงไหม
มองว่าใส่ก็ได้
อยู่เทิงๆนั่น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 
มองโน่นทั้ง
เออโน่นเทิงๆ
จังเรียกคุณจำบ่ค่อย
มากำลังหาฟืนครับ กดรหัสอันนี้นะ
ผมมันค่างานละเอียดค่างานนี่ครับ
251988 251988มาบอยกำลัง เก็บฟืนครับ หักฟืน
นี่ไง
เออนอนน้ำอุ้ม
ไงฟืน เยอะแยะเลยครับ
ครับ
ทับพ่อตรงแซ่เนาะ
เขาเอามาดังข้างบนพี่ไฟนั่น นั่นมองหัน
พูนดัง
แมน
ไม่ใช่
ไฟมาดังหนีบ่
เอาเป็นนอนไปละ
บ่เอาข้างบนเลยเพราะว่ามัน
อ๋อเขาที่นั่งกินตรงไหน
เพราะว่ามันเอียงไหม
กระนั่งหันละใกล้ๆไฟหันเฮาหันละผู้เที่ยวเฮากระดังข้างบนน่ะ มาหอดแล้วครับพี่น้องคุณบ่าวบอยกำลังปูหมองนอนครับ
ทำบัวไปทั้งคนบ่ เห็นมังนอนก่อนพี่น้อง
บ่ได้สิวันตกเด้อนั่น
เห็นมังนอนก่อนครับ
ตอนนี้เขากำลังกางเต็นท์ครับ ตอนนี้เวลา
กอดขาดเลย
บ่าย 3 โมงกว่าครับพี่น้อง แม่นบ่ฮะ3 โมงกว่าแล้วครับ มาโจจะคือจะจอยเหมือน จะคือเป็นจะจอย
จอยเนี่ย
บ่เป็นหน้าจะจอยลง
เราขึ้นน้ำโบนัสสิ้นเดือนสิ้นปี
จ้ะ
กำลังกางเต็นท์ครับ
ไม่มีโบนัสสิ้นปีจ้ะ
เอาคือหันหัวเต็นท์ไปทางสันฮะนี่ นี่เบี้ยงไว้จังซี่นี่เบี้ยงไว้จังซี่นี่
โอ้ย
ตู้ขึ้นไปอีกมันจังนุ่มนะข้างบนน่ะ น้องเมฆลากับบ่าวไอครับกลางแล้วครับ
กลางได้แล้ว
แต่ละจุดนะครับพี่น้องบรรยากาศดีดีครับพี่น้อง
มา
สาเท่าพ่อบ่ล่ะสานั่งกินข้าวดิ
ศาสตร์ใหญ่
คือสั
ศาสตร์เอามาหลายตัว ศาสตร์ใหญ่อยู่ทั้งรถเหมือน ตอนนี้เรา กำลังกางเต็นท์ครับพี่น้อง
ข้าวดาวอยู่นี่โดงเลยพี่น้อง
หมู่เขาเจ้าไปเข้าดาวอยู่ภูยผาผมก็มา <laughs> เข้าดาวอยู่เซ่ครับ ในป่าในดงแบบนี้แหละเฮา มักแบบนี้แหละพี่น้องห่างไกลผู้คน ผจญภัยดีครับ
ห่างไกลโควิด
ห่างไกลโควิดปลอดภัยครับ ปีใหม่แล้วไก่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขคนเด้อครับ
ยิ้มอยู่ข้างใน
เขาไปนอนเบิ่งซะก่อนแหน่ว่าเป็นจังใด บ่แม่นน้ำนี่ง่าน้ำนี่ง่าน้ำอันนี้
คนนะพี่น้องอุปกรณ์
<laughs> พรมแดง
มันนอนแบบ อันนี้เลยได้พี่น้อง
แบบธรรมชาติจังซี่ล่ะครับ
มีแต่ห่อผา
นี่ครับ
ผ้าห่มครับ
กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว อากาศกับพอดีพอดีครับอากาศดีแห้งครับพี่น้องผม แต่ว่าดึกๆมาอาจสิหนาวอาจสิเย็นกว่านี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตกางเต็นท์นะครับพี่น้องครับ
ครับผมเมื่อนี้มาเข้าค่าย แคมปิ้งครับเข้าดาว
ได้
เข้าดาวครับเมื่อนี้ครับ นี่เต็นท์เบ้าบอยครับนั่นเต็นท์พี่ห้อยดินครับ
ฮะ
เต็นท์พี่ห้อยดินครับ
โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าไม่ใช่เหรอ
ครับเมฆลาครับ
เดี๋ยว
สามเต็นท์ครับผมพี่น้องเมื่อนี้
ตัวเอาโทรศัพท์ไปไหนแค่นั้นแหละ
ปิดเต็นท์
มันไม่ได้เอาให้เขา
ตอนนี้
ไม่เอาให้
ครับพี่น้องครับ
ดูหน้ารถที่ล่ะ
หัวชิบหายเลย หัวชิบหาย
แน่นอนอย่าง
ตัวเองเป็นคนเอาไว้
นอนป่าน้ำกันครับผม พี่น้อง อาหารเข้าดาว เนื้อย่างครับ เนื้อย่างจากโลกับเมฆ ไอ้
6 กิโล
6 กิโล
6 กิโล6 กิโลเกือบ7 โล
โหดผู้
เหลือนิดเดียว
มันบอกว่านิดเดียวนะ6 กิโล
มื้ออื่นเช้ากินอีกก็ได้ตัวยังมื้อเช้านั่น
นี่น้ำส้มน้ำหวานครับกาแฟกันนี่พี่น้อง
ซื้อมาตื่มอีก2 โลก็แล้วตัว
เอา
ฮะ
ถ้าได้กินแล้วก็กินเอาแบบสะใจไปเลย กินจน ขี้ออกเป็นหมูแล้วเอา
มุมนี่คือดีแต่ว่า
ไปเอาเทียนจีมาให้พี่โจด้วยเพราะเห็นว่าพี่โจชอบ
แม่งเตาอันนี้จักบาท
นี่ก็เป็นหิมเซ่ครับ
105 บาท
ป๊าดแพงแท้
พี่น้อง
นั่นน่ะสิบาทกว่า80 บาทหนึ่งตัวเตาทำนี้
หิมเซ่ครับบรรยากาศหิมเซ่ครับผม
นึกว่าสิบ่เกิน 60 80ประมาณนี้
105 บาทว่าสัน ที่แรกเขาเบิ่งกับกำเพอเบิ่งกันว่าเขาเรียกว่า105 บาทนี่ที่แรกอะไอ้แบบ เนี่ยห้าศูนย์หนึ่ง
501 บาท
เออแล้วไปหา101 บาท แรกแม่งถือว่าเตาหน่อยนึงวะ
ไฟก่อไฟครับบ้าบอยสิ
อ๋อมันคนที่หนึ่งอ๋อมัน100 105 บาทดีกว่าวะ โอ้กำไรเด่นๆนี่ดิ มันปั่นไอ้นี่ยืน
อุ้ยมึงนี่คือดีแท้ มึงนี่คือดีแท้ มึงคนนั่งนี่ กำลังดังไฟก่อไฟครับมอมโบกมาครับ มอมโบ
จะนั่งหนุนบ่ได้มาเลี้ยงลูก
นั่งหนุนบ่ได้มานั่งหนุนบ่ได้มามาตุงแซ่มาต้มแซ่บกับ
ไอ้ติ้ม
ไอติมกับมอมโบ
เห็นหน้าเขาใช่ไหม
ไอ้หนุนโกกบ่ได้มาครับ หนุนโกกเลี้ยงลูกครับ
คลอดลูกกลางป่าพี่น้องบ่ได้เอามา
อาทิตย์ที่แล้ว ขนุนมานำครับผมมาออกลูกกลางป่าครับได้ เอาขึ้นรถอีแท็กไปนำ <laughs> ได้เอาขึ้นรถอีแท็กใส่รถไปเมื่อบ้านไปนำนะครับผม ครับ นอนป่านอนดงครับกินข้าวเซ่ครับผมพี่น้อง มามวนมวนน้ำกันครับผม
มันบ่มาเลยบอกเลยว่าหามันไหว
เอา
กินเนื้อย่างน้ำกันครับ
เอาอันนั้นมาอันนั้นเกลือที่เดียว เพราะว่าอาหารเกลือที่เดียวมาเลยบ่สนใจเลย บ่สนเดี๋ยวมันว่าไปสูตรไปใช่กับไปมัน
น้องเมฆน้องไอ
ว่าแต่เกลือ
มันมาหรอก
สาดใส่สาดใส่พี่ห้อยดินครับ
มาดู
กินเนื้อย่างน้ำกันครับพี่น้องครับ
พี่โจ
มาเด้อพี่น้อง
ไปกินมาทำมากกว่าพี่กันละ
มามาครับผมพี่น้อง เนาะแสบๆนะครับกันนะครับผม เป็นยวงเลย
กินแทนข้าวแรงครับพี่น้อง นี่อย่างคืนไปสิบ่ลงมาหัน
หมึกเริ่มหมดยัง หมึกหมดยัง
คืนเอาอย่าง
ปลาหมึก
เอาอย่างเอาน้ำบ่
น้ำแข็ง
ตัวตกใจขึ้นเป็น
ปีกปลาแซลมอนเบิดเลยจิ
นั่งอยู่บ่แม่ มี2 ปีขนาดมั้ง คอยกินหลับปีนึง
สามให้ปล่อยได้กิน
คนกินสอง
คอยบอกว่าไม่หลายบอกมา
ตีนไก่
คนนึกว่ามันมีหลายไหม
พ่อเราบอกเจ้าของบอกว่าพ่อพ่อ
นึกว่ามันมีหลาย พี่น้อง มีเนียมแล
เออมือนี่
มีเนียมแล